สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพาเด็กๆนะคะ
เราจะไปคาเฟ่กันนะคะ
ไปคาเฟ่ใกล้ๆบ้านของเรา เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่วาวาจะได้ไปคาเฟ่
มาดูว่าคาเฟ่เราจะ
เพราะว่า ตอนนี้น้องเพิ่งสองขวบ
อยู่ใกล้หรือไกล
ก่อนหน้านั้นก็คืออยู่กับคุณพ่อก็ไม่กล้าพาน้องไปที่ไหนนะคะ
ระวังนะคะ
เพราะว่าเชื้อโรคก็เยอะแล้วก็น้องก็ยังเด็กอยู่ยังไม่รู้จักการเข้าสังคมเท่าไหร่
ไปเดินไปเดิน
ตอนนี้มีคาเฟ่มาเปิดใกล้ๆบ้านของเราอยู่แค่ปากซอยเองเดินไปไม่ประมาณ
พายุไปดูหนังครับ อ่าคาซา
เจ็ดสิบเมตรนี่แหละค่ะ
ไปดูอะไรนะ
เด็กๆก็เดินไปนะคะก็ไปเจอพี่ๆกำลังเล่นบอลอยู่
ดาบพิฆาตอสูรใช่ครับ ไปดูหรือยัง
มีทักทายด้วย เป็นพี่ๆในหมู่บ้านนะคะ
ไป น้องจะไปคาเฟ่ค่ะ
ในหมู่บ้านของเราก็จะเป็นซอยตันก็จะมีบ้านอยู่ประมาณสิบกว่าหลัง
ใช่ อร่อยไหม
แถวนี้ก็จะมีเด็กๆอยู่ทุกบ้านเลยบ้านละ
นี่มัวแต่แวะเนี่ยก็ไม่ถึงคาเฟ่สักทีเราเนี่ย
สองสามคน ช่วงเย็นๆเด็กๆก็จะออกมาเล่นกันแบบนี้ล่ะค่ะ
อ่ะไปเดินเดิน เท่ไปบอกพี่ไปคาเฟ่
เตะบอลบ้าง ปั่นจักรยานบ้าง
ใช่บ๊ายบาย
สองสาวก็เล่นกับพี่ๆทุกวันนะคะ
เดี๋ยวน้องมา
แต่วันนี้ขอไปเที่ยวคาเฟ่ก่อน อ่ะเดินกันไปนะคะ
นี่คาเฟ่อยู่ตรงนี้นะคะ
พี่คนสวยนี่ก็อยากจะใส่ชุดสวยทุกวันเลย
อุ้ยมีที่ให้เราไหมเนี่ย
อยากจะใส่แต่ชุดเจ้าหญิงทุกวัน
เอาว้าเดินมาเร็ว
ตัวเล็กนี่ก็เริ่มชอบเหมือนพี่แล้วนะคะ
มาลูกมาตรงนี้เลย
อยากจะใส่กระโปรงเหมือนพี่เลย นี่ค่ะ ตรงหลังคาบ้านหลังแรกนั่นแหละค่ะ คาเฟ่เปิดใหม่
ชวนพี่มะปางไปคาเฟ่ค่ะ เรียกพี่ก่อนพี่ไปหรือ
เดี๋ยวไปชวนพี่มะปางก่อน
อย่าเสียงดังเดี๋ยวได้ยิน
แต่พี่มะปางไปมาแล้วเมื่อเช้า เมื่อ
พี่ไม่อยู่ไหม
แม่นุชเห็นถ่ายรูปออกมาแล้วก็เลย
ไปไป
ชวนเอวากับวาวาไปด้วยดีกว่า
มาเร็ว
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ในบ้าน
นะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
พี่เอวาจะจับมือก่อน เดี๋ยวรถชนรถเยอะ จับมือน้องด้วยวาวาก็จับมือ
ช่วงนี้รถก็จะเยอะหน่อยนะคะ จริงๆคาเฟ่ก็มีที่จอดรถแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเข้าไปจอดข้างในที่จอดรถไม่ได้
มือกันโอเค เราจะไปคาเฟ่กันนะคะ
เขาก็เลยต้องจอดกันข้างนอกกัน
นี่ นี่เราต้องเดินชิดทางนี้เหรออ่ะพาน้องไป
เวลาจะพาเด็กไปก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ
จูงไป
เดี๋ยวมีรถสวนเข้ามา
ถึงคาเฟ่แล้วนี่ค่ะ หลบรถหน่อยค่ะ
บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะคะเพราะว่า
เดินไปค่ะ
เอ่อ ข้างในเราก็จะเป็นซอยตันนะคะ
ตรงนี้ค่ะคาเฟ่อยู่ตรงนี้
ไม่เพิ่งจะมีคาเฟ่มา
ไปพาน้องไป
แต่ก่อนนี้ก็คือเงียบสงบเด็กๆก็เล่นกัน
ถึงแล้วระวังเหยียบน้ำนะ
ช่วงเย็นเท่านั้น
เดี๋ยวตกน้ำ
นี่มาถึงแล้วค่ะ
หยุดหยุดตับตับตับเอวาถอยถอยเข้าทางนี้ค่ะ
คาเฟ่บรรยากาศดีมากๆเลย
นี้เปียกอ่านี่ไง ทางนี้ทางนี้ ทางเดินอยู่นี่
แต่ตรงทางเข้าก็จะแฉะๆหน่อยช่วงนี้ฝนตก
ทางเดินอยู่นี่ค่ะ นี่
นี่นะคะ ไม่เคยมา <laughs> คาเฟ่วิชยู
ไปเดิน เดินเข้าไปตรงประตูทางนี้ลูก นี่
เดินเข้าไปค่ะ
<laughs>
ข้างในบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ มีการจัดพื้นที่เป็นโซนต่างๆมีที่ให้นั่งเล่นข้างนอก
ได้ค่ะ
แล้วก็มีข้างในด้วย เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกก่อนนะคะ
เข้าไปดิ
ตอนนี้เอวากำลังตื่นเต้นกับมุมไหนไปดูกัน
ไปบ้าถอดรองเท้าก่อนค่ะ
นี่ค่ะ ให้บรรยากาศเหมือนสโนไวท์เลย เอวาอยากเป็นเจ้าหญิง อ่ะก็เข้าไปนั่งซะเลย นี่ชอบมาก ไปเจอแอปเปิลแบบสโนไวท์ด้วย
ค่อยๆไป
ส่วนวาวาก็สำรวจไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในคาเฟ่ดูนะคะ ตัวเล็กๆยังไม่มั่นใจ
ประตูต้องดึงค่ะ อุ้ย อันนี้ค่ะ ไม่ต้องถอดออกมา
โอเค
ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เข้ามาเลย เข้ามา ตรงนี้ เข้าประตูค่ะ
เราจะเข้าไปสั่งอาหารข้างในนะคะ ก็จะมีพี่ๆพนักงานต้อนรับ พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่เข้าไปสวัสดีทักทายก่อนเลย <laughs> สั่งอาหารแล้วนะคะ ไปเจอแมวส้มค่ะ
ระวังตกนะคะ
ตัวอ้วนๆเลย เด็กๆนี่อยากจะตามขึ้นไปแต่จริงๆขึ้นไม่ได้นะคะ คุณแม่ก็ให้ลงมา
<laughs> นี่ดูพี่ ดูพี่บายบายอยู่นะ
ชวนออกไปเดินข้างนอกกัน ก็จะมีบรรยากาศ
เอาไม่ใส่รองเท้า
อ่า มีมุมจัดไว้นะคะ มีพี่ๆที่เข้ามาเที่ยวคาเฟ่
เอานั่งตรงนี้เลยแม่ถ่ายรูปให้
ก็เข้าไปทักทายพี่ๆ แล้วก็มามุมถ่ายรูป มุมนี้น่ารักมากค่ะ
สวย
เด็กๆชอบมาก
นะ
ก็ถ่ายไปหลายรูปเลย
นี่เดี๋ยวพี่เขาเอาขนมมาให้ค่ะ
ระหว่างที่นั่งรอขนมนะคะ
สวย
ถ่ายรูปเก็บรูปได้ประมาณ ห้าร้อย รูปนะคะ ที่ถ่ายไป ตัวเล็กชอบมาก
เห็นปะ เดี๋ยวพี่เขาเอาขนมมาให้
อ่า ขนมมาเสิร์ฟแล้ว อามาเป็นน้ำก่อนนะคะ มีบรรยากาศ จัดสวนสวยมากค่ะ
อร่อยไหมคะ
เด็กๆก็นั่งเย็นสบาย นี่เป็นช่วงเวลาประมาณ เอ่อ ห้าโมงนะคะ
ระวังนะคะจับดีๆนะลูกนะ
บรรยากาศดีมากๆเลย
นี่หนูใช้ไม้นี่ โอ้ทำเป็นเหรอไม่ใช้อย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวมันบาดปาก
อาหารมาเสิร์ฟแล้วก็ เราสั่งเฟรนช์ฟรายไปนะคะ แล้วก็ไส้กรอก
เรากินอะไร
เอวานี่ก็จะชอบไส้กรอกมากๆ แล้วก็วาวากินซอสอย่างเดียวค่ะ
มันเป็นไฟ อืม
ชมใหญ่เลยอร่อยจังอร่อยจัง
เห็นไหมหก อือฮึ
ก็สำรวจไปเรื่อยนะคะ เป็นครั้งแรกจริงๆที่วาวาได้มาเที่ยวคาเฟ่ น้อง enjoy มากค่ะ
อร่อยไหม
นั่งชิลกันเย็นๆนะคะข้างนอก
อ๋อพี่จะเอาซอสเหรอคะ
เจ้าหญิงนี่กินเก่งมาก
อะไร อันนี้ ออเดอร์พี่เขาลูก
อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรน่าจะเป็นเครื่องรับออเดอร์
ไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องออเดอร์พี่เขา
เขาก็จะเวลาเราไปสั่งนะคะ
ไม่ใช่
พี่ๆเขาก็จะมีเครื่องสีดำให้ว่าเราอ่า
อ๋อ
อยู่คิวที่เท่าไหร่ อันนี้คิวที่สามนะคะ พอถึงคิวของเราเจ้าเครื่องนี้ก็จะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ฮัลโหลโทรหาใคร
ให้เราไปรับ
นั่นน่ะ
อ่า อาหารหรือว่าน้ำที่เราสั่งไว้นะคะ
เออ
อ่าก็เอามา
ยุ่งเหรอธุรกิจพันล้านเหรอเรา
เป็นโทรศัพท์ซะเลย
อืม
นี่เป็นนักธุรกิจ
โทรหาใครจ๊ะ
สั่งไปด้วยกินไปด้วยนะคะ มาดให้ไหม มาดได้อยู่นะคะ <laughs>
ดีๆถือดีๆเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
นี่ได้มาแล้วน้ำส้มสำหรับเด็กๆค่ะ น้ำส้มอร่อยมากเลยค่ะ น้ำส้มคั้นสดเลย
ยุงกัด
ส่วนคนนี้ก็กินแต่ไส้กรอก <laughs> มีบอกยุงกัด
อร่อยไหมคะชอบไหม
แก้วนี้กัดกินคนเดียวหรือไม่แบ่งใครเลย
อะไรนะ อร่อยไหมอร่อยจัง
อร่อยทุกอย่างแต่กินนิดเดียว
อะ
กินเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันหน่อยค่ะ ปล่อยให้เด็กๆได้เดินเล่นสบายๆเลยนะคะ คาเฟ่นี่น่ารักมากมีหลายมุม
จ๊ะ
ไปเจอพี่ๆก็จะขอถ่ายรูปหน่อย เป็นคาเฟ่ที่มีแมวด้วยนะคะ ใครสนใจใครชอบดูแมวดูบรรยากาศดีๆก็มาที่คาเฟ่นี้ได้เลย
ให้พี่อุ้มหน่อย
พี่ๆก็มาขอถ่ายรูปนะคะ
<laughs>
ถ่ายกับเอวากลุ่มหนึ่ง ถ่ายกับวาวากลุ่มหนึ่ง
อ่ะให้พี่อุ้มหน่อยให้พี่อุ้ม้หน่อยค่ะ
คาเฟ่มีแมว บานเราก็มีลูกค่ะ
อ่ะ พี่อุ้มหน่อยค่ะโอเคเก่งมาก
แต่ก่อนไม่ยอมให้ใครอุ้มเลยนะคะ ช่วงนี้เหมือนเขาเปลี่ยนแล้วเขาก็มีความสุขกับพี่ๆมากขึ้น มีใครมาขอถ่ายรูปขออะไรเขาก็จะให้ถ่ายให้อุ้มหน่อย แต่เอวานี่ก็คือ เอฟ ซี เยอะค่ะ มีเอฟซีตลอดไปไหนก็จะมี
อืมจำไม่อร่อย
เอฟ ซี
ศูนย์ไฟนั่งให้มันหลังตรงๆหน่อย
ค่ะพี่วายุมาแล้วนะคะเมื่อกี้
นั่งหลังตรงๆหน่อยครับยืดตัวนะครับ
ไปดูหนังกับคุณพ่อมาไปดูดาบพิฆาตอสูรเพิ่งจะตามมาสมทบ
นี่เหรอ ในเล่นของแม่นะกินไม่ได้นะ
มาช่วยดูน้องนั่นนะคะ
แม่รู้ไหมว่าตอนเราไปดู
กาแฟ
ก็สั่งเฟรนช์ฟ
ครั้งที่แล้ว
อืม
รายสั่งนมสดให้
เพราะ
ว่าน้องชมรมที่สาม
พี่แบ่งน้องหน่อยลูกแมวดูค่ะ
พี่ก็กินเยอะแก้มอ้วนหมดแล้ว
เอวาน้องตกใจ ตกตกระวังตก
พอเข้าไปในคาเฟ่นะคะ
นั่งดี
เจอแมวส้มไปตัวหนึ่งแต่ว่า <laughs> เด็กๆร้องกรี๊ดเสียงดัง เจ้าแมวก็เลยวิ่งขึ้นบ้านไปเลย
ๆใครนี่ใคร
อันนี้ในมุม มุมใน อ่า ในบ้านนะคะ จัดบรรยากาศได้อบอุ่นมากๆเลย ตัวเล็กนี่ชอบมากค่ะ สำรวจทุกมุมเลย ตอนนี้ก็เวลา
มันมีปิดตั้งนาน
น่าจะหกโมงครึ่งนะคะ
แต่ว่า
เด็กๆก็กลับบ้าน
เอารีบไปเดี๋ยวน้องโดน
กลับก็เดินกลับค่ะ
บอล
ไม่ได้นั่งรถอะไรเลย เพราะว่าใกล้บ้านมาก สะดวกมาก ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เจออะไรก็ทักทาย
ไปเข้าบ้าน
เจอบล็อกๆก็ทักทายกัน
ระวังบล็อกบล็อกนะ อย่ากรีดใส่มา
เพราะทุกวันเด็กๆก็จะมาเดินเล่นแบบนี้ตลอดนะคะ
ระวัง ถอดรองเท้าไปเก็บที่เดิมลูก
โอเค ถึงบ้านแล้ว ถอดรองเท้าเก็บรองเท้าให้เรียบร้อย
ก็เลยนะ
เดี๋ยววันหลังจะพามารีวิวใหม่นะคะ วันนี้ก็ดูรูปเด็กๆที่ไปถ่ายที่คาเฟ่มาประมาณ ห้าร้อย รูปนะคะ ชอบมากเลย ชอบทุกมุมเลยค่ะ เจ้าของร้านชื่อลักกี้ พี่ลักกี้นะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะ อ่า จัดสนามเด็กเล่นข้างหลังให้นะคะ ตอนนี้กำลังยังไงก็มาเที่ยวคาเฟ่แถวบ้านเราได้นะคะ เทศบาลอาชา ในเมืองเลยค่ะ ใกล้ๆ ขี่มอไซค์มาได้เลย เดี๋ยววันอังคารเด็กๆก็จะมาอีกรอบกับพี่ดิวพี่นิกค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย